อ่าพร้อมถ่ายนะครับสาม สอง หนึ่ง action
ใครจะไปคิด ว่าพอไสยศาสตร์อยู่ในมือคนที่เข้าใจวงการมายา จะปั่นหัวพวกเราได้มากขนาดนี้
บุหงาหมื่นภมรเป็นนิยายเรื่องสุดท้ายที่ปู่เราเป็นคนสร้างเอาไว้ก่อนตาย อีก หก เดือนเราจะมีอีเวนต์เพื่อตามหานางเอกละครเวทีที่ได้รับเกียรติสูงสุดได้ใส่ชุดนี้แสดง
เฮ้ย เราจะช่วยเธอชนะการแข่งขันนั่นเอง ส่วนเราจะขอเข้าถึงชุดบุหงาหมื่นภมรแค่นั้น
นี่มึงเป็นใครเนี่ย
คิดซะว่า เราเป็นนักปั้นดารากันละกัน
การประกวดครั้งนี้พี่ต้องการแต่พวกตัวจริง พวกปลอมถ่ายไปก็เปลืองฮาร์ดดิสก์
เอ้ย เรานี่เราร้องไห้ทำไมเนี่ย
เขารู้กันหมดแหละว่าปู่ของหม่อมเรเป็นคนเล่นของระดับตำนาน และนี่ก็เป็นชุดอาถรรพ์ที่อันตรายที่สุดเท่าที่เคยมีมา
การแข่งขันเนี่ย มันคือการหาว่าชุดอาถรรพ์จะเลือกใคร
กูแค่จะมาบอกว่าให้มึงถอนตัว คนที่ไม่รู้ไสยศาสตร์อย่างมึง รับมือไม่ไหวหรอก
จริงเหรอ
จริงเหรอ
<laughs>
นี่คือวงการมายา ไม่มีใครก็สนใจความจริงกันหรอก สิ่งสำคัญก็คือเราอยากจะให้คนดูเห็นอะไรต่างหาก
ทุกคนที่นี่มันบ้ากันไปหมดแล้ว
มึงเลิกตอแหลเหอะ คนอย่างมึงอ่ะ มีสิทธิ์มาว่าใครตอแหลด้วยเหรอ
หวังว่าเธอจะมีมีของอย่างนี้ไปจนจบการแข่งเลยนะ
ทำโชว์ได้วิเศษมาก
ฉันตามหาคนกลุ่มหนึ่งอยู่ เป็นไปได้ว่าคนกลุ่มนั้นต้องการชุดชุดนั้นจริง
มึงคิดว่ากูแก้มนต์มึงไม่ได้หรือไง
ต่อหน้ากล้อง คนที่ซ่อนตัวในความมืดได้ดีที่สุด ถึงจะกลายมาเป็นผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้
ๆ ถ้าทำได้เราจะชนะ
มึงคืออีนิงบ้าใช่ไหม
มันก็เป็นปกติของคนไม่ใช่หรอ เวลามีความลับอยู่ตรงหน้า มันก็ยิ่งอยากหาความจริง
ติดตามชมบุหงาหมื่นภมร ENIGMA Black Stage ทุกวันเสาร์เวลา สองทุ่มครึ่ง เริ่มวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด รับชมย้อนหลังที่แรกทาง Netflix เวลา สามทุ่มครึ่ง